มางานตรุษจีนครับ มาบ้านอาจารย์ ปราโมทย์ครับแหม มา ตรุษจีนครับ รออยู่ ร้านคาเฟ่แล้ว
คนละแนว
<laughs> นี่เลยพี่นี่เลยเปิดฝาหน่อย
เปิดฝาโอ้โหนี่
แน่นอน มันต้อง present หน่อย
เขาดิน
นะครับ
อาหารแมวค่ะ
โอเค
แมวคือชีวิตค่ะ
โอเค
โอ้นั่งที่ผมโมดที่
อ่า
เหรอ แล้วที่เรามาวันนี้ก็ออกข่าวด้วยเหรอ
น้อยยังไม่รู้นิดกับผมญาติกันนะ
ข่าวคาเฟ่ นะ
รู้ยัง น้อย
ข้างใน
ผมกับคุณนิดเนี่ยญาติพี่น้องกันพี่น้องกันเลย
อ๋อพี่น้องกัน
ญาติกัน
อ๋อ
มาชุด
ลูกพี่ผม
อ๋อถึงว่า
นับถือมาแต่ไหนแต่ไร
ได้ข่าวไป แถวเก้าเลี้ยวบ่อยเลย
ไก่ของคุณชัยชนะก็อร่อย
<laughs>
ไอ้รุ่นนั้นพี่เบ้ไปด้วยป่ะ
ฮะ
พี่เบ้ไปด้วยป่ะ
ไอ้ห้องที่พี่ว่าเนี่ยมันจะไม่รวมเขาหน่อ
ไอ้รุ่นที่ไป
มันร้อนก็เลยลงแช่ในน้ำ
หนองบัว เขาจ้อย
อ๋อ
แล้วก็
ปิง
ใช่ชุดพี่เบ้ไปก็พี่น้อยป่ะ
มะพร้าว
ไม่ใช่
จะไปให้กินที่ร้านแล้วมีกุ้งเผาปลาเผา ตอนนี้ติดต่อร้านเขาบอกมันยุ่งยากเลยก็มาลงที่บ้านผม แล้วผม เต็มที่อยู่แล้วอยู่เนี่ย ครับเพราะว่า ไม่เจ พี่น้อยมาตั้งนานแล้วตั้งแต่รอรอยพุทธบาทเขาหนองน่าจะเป็นปี39
แต่ผมดำจนผมงอกหมดแล้ว
แล้วก็ทำงานมาด้วยกันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวยางหล่อแบบมันสึกไปหมดแล้ว
ซื้อมาแล้วแล้วก็
ต้องขึ้นไปหล่อใหม่
ไปรอใหม่กับพี่มานพ
อ้าวชวนคุยกับพี่
หมดอายุหมดอายุ
ชวนกับพี่
อายุ
ออกตัวเลยนะหมดอายุ ต่อเลยฮะต่อ
ก็ วันที่7 มกราคมเนี่ยเป็นวันเกิดของหลวงพ่อช่าง ผมจบพ่อช่างนะครับแต่ยังไม่ดังถึงเฉลิมชัยนะ
เดี๋ยวจะดังกันวันนี้แหละ
แต่แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราอยู่บ้านเราเนี่ย เราเปิดเป็นบ้านครูศิลปินเพราะว่าผมก็เป็นครูแฟนผมก็เป็นครูลูกชายก็เป็นครูลูกสาวก็เป็นครูแล้วก็เอาคำว่าศิลปินเนี่ย เอามาใส่ก็เป็นบ้านครูศิลปิน
อยากรู้ว่าจบเพาะช่างมากี่คนครับบ้านนี้จบเพาะช่างกี่คน
ทั้งหมด
เอาไล่มา
น้องสาว2 คน
โอ
นะครับแล้วก็ผ้มคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายคนหนึ่งสี่
เออ สี่คน
แล้วตอนนี้หลานสอนที่ว่าช่างอีกคน
เพาะช่างเรียนเพาะช่าง
เก้าสะห้าแล้วโอ้
อ้าว
นะครับ
อืม
ใครมาจองตัวเขา
ก็ผมยังเคยถามน้องบอกทำไมไม่เรียนสาขาอื่นบ้างเขาบอกเขาชอบศิลปะ
ชอบศิลปะ
เขาก็เรียนหมดเลย ศิลปะหมดเลยเพราะช่างหมดเลยนะครับ
ไม่บอกหลานนะรู้จักคำว่าไส้แห้งไหม
ก็
ศิลปินใจแห้ง
ตรงนี้มีศิลปิน เคยว่าผมนะแต่ผม ไม่เอ่ยชื่อบอกอันนี้อาจารย์ปราโมทย์ไส้แห้งผมไม่สนใจ
ไม่แต่มีคำตอบนะ
ครับ
ว่าลูกความภูมิใจมันทำให้อยู่ได้
ครับใช่
แดดลม
แต่ ก็
มันเท่
รู้สึกยินดีด้วยที่พี่แก้วที่มาช่วยผมเรื่องโบสถ์ นะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้เขียนทำมา10 กว่าปีมันไม่สำเร็จ บูรณะโบสถ์200 กว่าปี แล้วตอนนั้นผมเป็นอบต.อยู่ก็เขียนจดหมายไปหาพี่แก้วแล้วก็มีเอกสารมีบุคคลสำคัญด้วยแล้วกำชัยทองหล่อก็อยู่ตรงนี้นี่เองบ้านเขา อยู่ใกล้ๆบ้านผม
คือใครครับคือ
เป็นพระอาจารย์สอนสมเด็จพระเทพ
อืม
เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง แล้วผมก็หาประวัติ ให้พี่แก้วปึกหนึ่ง ครับแต่ผมก็คิดว่าพี่แก้วคงต้องช่วยผมแน่เพราะว่าผมเคยช่วยงานพี่แก้วมาตลอด ก็
ทวงบุญคุณนี่
คือที่เขียนจดหมาย ที่ประสานข้อมูลเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องอดีตแล้ว
ผมไม่ได้หวังนะพี่แก้วนะคือผมเขียนไป แต่วันนั้นเนี่ย ดร.พีรพลเนี่ยท่านเป็นผู้ว่าท่าน
ผู้ว่า
อืม
มางานสงกรานต์ของวัดเกาะผมก็บอกทำไมคนเยอะ ท่านก็นั่งเรือมาแล้วผมก็ไปต้อนรับ พอต้อนรับเสร็จก็เข้าไปในโบสถ์หลังนี้นะครับตอนนั้นยังไม่บูรณะ เสร็จแล้วผมก็บรรยายที่โบสถ์ว่าเนี่ยท่านผู้ว่ารัชกาลที่5เสด็จมาไหว้พระ ตรงที่ท่านนั่ง
อืม
นะครับ ก็เป็นผู้ว่าคนแรกเลยขนาดบรรหารมายังไม่ได้เข้าโบสถ์นะบรรหารมาดูเรื่องตลิ่งเนี่ย
อืม เออ
ตอนนั้นก็
กุญแจไม่อยู่
ใจอย่างนี้เจ้าอาวาส
ผมไม่ได้บรรยายให้มาถามตรง
เดี๋ยวขอเบรกก่อนท่านผู้ว่ามาเนี่ยมีรองผู้ว่ามาบ้านอยู่ครั้งหนึ่ง
อ๋อมี
แล้วตอนนั้น อาจารย์มดไม่รู้จักรองอาจารย์มดก็เลยโทรย้อนกลับมาเฮ้ยหัวหน้าแต่เพื่อนหัวหน้าแต่มาหาเนี่ยอยู่ที่บ้าน
แล้วผมเป็นอบตใหม่ๆผมก็ไม่รู้ที่
รองวิทยาผิวผ่องรองวิทยา
เออเออเออ
แก้วรองมาจอดรถหน้าบ้าน
เออเออ
คือจะมาเอาหนังสือประวัติประพาสต้นหนังสือเก่า
อ๋อ
พอดีแกโทรหาผมก่อนแล้วผมบอกอาจารย์ประโมทหาอาจารย์ประโมทครับท่านรอง
แล้วผมก็โทรอ้าวผมแต่ไม่รู้รองไหนผมไม่รู้จักกันเนี่ย ก็ไปหาหนังสือมาให้
ตลกอะ
แต่อันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
ผมก็ไปเปิดในตู้เย็นมีขันน้ำแช่ไว้บอกชาวบ้าน
โอ้
ยกขันน้ำมาให้ท่านรองผมก็ไม่รู้อ่ะกินน้ำก่อน
ไม่รู้
เออกินน้ำก่อน
ไอเราก็นึกว่ารู้อุตส่าห์แนะนำรองให้มาหาอาจารย์ประโมท
เสร็จแล้วตอนหลัง ผมก็ไปถามแฟนผมคุยบอกอ้าวไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยน่ะรองผู้ว่าแล้วนะอ้าวแฟนผม
เข้ามาถึงบ้านเลยใช่ไหม
หัวหน้าแต่บอกลองไม่รู้ลองไหน เนี่ยบุกมาที่บ้านเลย
นึกว่าเรานายกอบตแล้ว
แล้วมีอีกครั้งหนึ่ง รายการของ คน
อืม
มาหาผมที่บ้านเหมือนกันพี่แก้ว เสร็จแล้วมันมีเรื่องเล่าว่าเขาเขียนจดหมายเนี่ยใส่ขวดลอยน้ำไปที่แม่น้ำปิงบ้านลุงหวานเนี่ย
อืม
ลุงหวานไปเจอไอ้คนหว่านแห
คนที่บ้านแก
คนบ้านแกเสร็จแล้วเขาก็เปิดดูบอกว่าใครมีรูปเก่าสมัยรัชกาลที่5เสด็จพระต้นบ้างแล้วมีตู้ไปรษณีย์เก่าบ้าง
อืมอืม
อืม
ให้บอกด้วยลุงหวานก็ไปเจอบอกว่านี่อาจารย์ประโมทเขาเก็บ
อืม จะได้แนะนำมาที่นี่
ไว้เยอะหนังสือเก่า
รายการของเช็คอะของเช็คอะคนนะ
แล้วเขาก็มาจอดรถบ้านผมแบกกล้องมาเต็มเลยรถผมก็ไม่รู้ว่าใครนะเขาบอกว่า ขอดู
มีคนแนะนำมา
มีหนังสือเก่าหน่อย
อืม
ป่าไม้ลุงหวานก็แนะนำมาผมก็เอาหนังสือปูเสื่อกองให้เขาเลยแล้วเขาก็ไปเจอภาพหนึ่งที่กรุงเทพน้ำท่วมและมีตู้ไปรษณีย์
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าโอ้คือต้องขอโทษอาจารย์ด้วยที่วันลาบล้วน แล้วผมก็ได้ออกครับรายการคนค้นคนตอนสุดท้าย
อ่า
ตู้ไปรษณีย์2
อ่ายังอยู่
ไปสนีสอง
ตู้ไปรษณีย์ 2ต้องไปย้อนหลังดู
ไหมเนี่ยใน YouTube เนี่ย อืม
ก็คิดว่า
เขาก็ใส่นะเขาก็ใส่
สถานที่นี้มันเป็นสถานที่เสด็จพ่อโต้ด้วยที่วัดเนี่ย
ใส่ สื่อข้อความผ่านขวดลอยน้ำมาจาก
ผมก็จะเอาตัวเนี่ย ขาย
แล้วใครเจอก็
คือผมไม่ได้ขายตัวนะพี่แก้ว
หาอะไรสักอย่าง
ขายศิลปินว่ามีบ้านศิลปินอยู่
หาย เรื่อง เรื่องราว
แล้วก็เชื่อมโยงไปวัดเกาะหงส์แหล่งท่องเที่ยวรัชกาลที่5แล้วก็ถนนวัฒนธรรมริมแม่น้ำจะมีร้านกาแฟมีอะไรยาวไป
อ่าอ่า
ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้
อืม
ส่วนผมเมื่อนั้นไม่ต้องพูดถึงมีหรือไม่มีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คิดว่าเราสอนเด็กตรงเนี้ยเราสร้างบุญสร้างกุศลให้กับเด็กรุ่นต่อๆไป แทนที่เด็กจะเรียนศิลปะนะต้องมาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ด้วยพี่แก้ว
ใช่
ผมว่าเรื่องในหลวงติดแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นตรงนู้นรัชกาลที่5เสด็จพระต้น คือเหมือนกับ เป็นแผนที่ส่งต่อ ไปพระปรางเหลืองไปก้าวเลี้ยวไปเขาดินไปเขาหน่อก็มาดูที่นี่ทีเดียวจบแล้วส่งต่อ
อืม
นะแล้วมีเรื่องราวติด
อืม
อันนี้ผมคิดอย่างนี้ นะครับ
อ่า
ก็ คิดว่าตรงนี้ก็ ดีใจที่ท ที่แก้วมาแล้วก็
คืออาจารย์ว่าเขาฉายาศิลปินอิสระศิลปะเพื่อชีวิต
อื
เขาจะไปกับผมตลอด
ม เออ
คือถ้าหัวหน้าแต่ไปไหนก็
ไปด้วย
จะไปด้วยกันตลอด
ไปด้วยกันตลอด
ไปสอนเวลาเรามีงบประมาณงบหลวงงบป่าไม้ไปอบรมเยาวชนก็จะอาจารย์มดไปแจมตลอด
แต่ผมไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งนะ ผมให้หมดพี่แก้วก็ตั้งแต่ปี39แล้วที่ตลอดแล้วผม
เดี๋ยวไอ้ตอนสร้างโบสถ์ทำไม ไปนอนสวนลุกจังเลยตอนนั้นที่จะสร้างโบสถ์ไม่ยอมนอนบ้านเราไป
ไม่ยอมมันว่า
ตอนนั้นผมไปขัดผลประโยชน์ของ ผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา
แล้วก็ที่เขาทำที่ไม่ดีกับโบสถ์หลังนี้ ทำไม่สวยและอีกอย่างทำไม่ตามแบบ ผมก็ ในอำเภอโทรมาหาผมอาจารย์ปราโมทย์ทำไมถวายฎีกาทำไม
จะ
ผมก็พูดอย่างนี้นะผมบอกอ้าวก็ทำไม่ดีอะชาวบ้านเขาถวายฎีกา
เดินถวายฎีกา ฝากผมไปพระเดช
พอหลังจากนั้น
วัดหลวงปู่เจ้า
พระนิเวศอ่ะนิเวศอ่ะเขาบอกว่า อาจารย์ปราโมทย์ระวังตัวไว้นะเพราะว่าได้ข่าวว่า จะโดนยิงกระบาล ไปขัดผลประโยชน์ผมก็ห้นีไปอยู่ในป่า
โอ โอ้นี่พี่อยู่ในป่า
แล้วไปนอนกิน
ไปนอนอยู่สวนลุก
คือเรากลับบ้านไม่ตรงเวลา
คือ
แต่เรื่องนี้เรื่องจริงนะพี่แก้วเพราะว่า ผมฝันว่าผมโดนยิงกลางหลัง
เหรอ
อืม
โอ้
จำได้ว่าจะยิงกระบาลนะไม่ยิงหลัง
ใช่
ทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมไม่ตรงหลังเนี่ย
คนบงการอยู่นี่คนบงการบอกให้ยิงกระบาล
ต้องหนีอยู่กับแม่แต่
คือ
เหรอมันฝันน่ะ
ไปนอนอยู่สวนลุกอะพักหนึ่งอะ
แล้วผมสัญญากับโบสถ์
แม
กับหลวงพ่อ่ไว้ว่าถ้าทำสำเร็จผมจะบว
ยัดยาคำพูด
จริง
เขาจะบวช
ชแล้วก็บวชให้ผมกลับบ้านครอบไปหมด
บวชนะ เออดี